สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ที่สุดแห่งมั่งคั่ง สี่ราศีรวยจัดหนัก คลิปนี้นะคะ อยากจะชวนเพื่อนๆทุกท่านมาร่วมเปิดดวงสี่ราศีที่มีเกณฑ์รวยจัดหนัก เฮงสุดๆ ปังสุดๆ จนใครๆต้องอิจฉากันเลยค่ะ จะมีราศีไหนบ้างที่ดวงเปลี่ยน จากที่ดวงดีอยู่แล้ว จะเปลี่ยนเป็นโคตรดีเลยค่ะ ทำให้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปซะหมด เพราะดวงดาวจะเริ่มโคจร ส่งผลดีทางด้านการเงินแบบเน้นๆ มีโอกาสได้เงิน ได้ลาภก้อนโต จากดวงที่หนุนอยู่ในขณะนี้ จนทำให้คนราศีอื่น ต้องมองบนกันเลยทีเดียวค่ะ สี่ราศีที่ว่านั้นจะมีสี่ราศีของเพื่อนๆหรือเปล่าก็ตามมาเช็คกันได้เลยนะคะ มาเริ่มกันที่ราศีแรกเลยค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีพฤษภ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ช่วงนี้จัดว่าเป็นช่วงที่นับว่าดีอยู่แล้วนะคะ ของท่านที่เกิดในราศีพฤษภ แม้ว่าจะไม่ได้ดีถึงขีดสุด แต่ก็เรียกว่าไม่มีเรื่องอะไรมาให้กังวลใจมากนัก ทำให้ที่ผ่านมาจัดอยู่ในเกณฑ์ดีมาโดยตลอด โดยเฉพาะในเรื่องของการงานและการเงินที่ไม่มีอะไรน่าหนักใจค่ะ แต่จากนี้ถือว่าจะดียิ่งๆขึ้นไปอีกนะคะ การงานจะดี ราบรื่นคล่องตัว อะไรที่เคยทำให้เครียดนิดๆหน่อยๆมาโดยตลอด ก็เหมือนปลดแอกออกไปได้ในทันที ส่วนการเงินจะยิ่งถือว่าดีเลยค่ะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด ทั้งเงินที่ได้จากการทำงาน จากการทำธุรกิจ ถ้าค้าขายอยู่ก็รุ่งรุ่งเฮงเฮงปังปังแบบคาดไม่ถึงเลยค่ะ ที่ไฮไลท์เลยก็คือ เรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ มีเกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์สูงกว่าราศีอื่นๆ แต่ต้องขึ้นอยู่กับบุญกรรมที่ทำมาประกอบด้วยค่ะ ถ้าไม่เคยทำความดีเลย หรือกรรมเก่าสุมมาเยอะ ก็บอกเลยว่ายากหน่อย แต่ไม่เป็นไรนะคะ แนะนำให้ทำบุญด้วยการถวายสังฆทานที่จัดด้วยตัวของท่านเอง อานิสงส์จะส่งผลทำให้ชีวิตเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง อุปสรรคปัญหาคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ค่ะ มาต่อกันที่ราศีที่สองเลยนะคะ นั่นก็คือ ท่านที่เกิดในราศีเมถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคมค่ะ ดวงดีดวงปังก็ต้องให้คนราศีเมถุนเลยนะคะ แม้ว่าที่ผ่านมาคนราศีเมถุนจะมีบางช่วงบางตอนที่ทำให้ต้องกังวลใจอยู่บ้าง แต่ก็ไม่มีอะไรหนักหนาสาหัส ทุกอย่างยังถือว่าจัดการได้ดี อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่น่าเป็นห่วง แต่จากนี้ยันปีหน้า ถือเป็นไฮไลท์ของชาวราศีเมถุน เพราะดวงจะดีขึ้นแบบไม่คาดฝัน โดยเฉพาะในเรื่องของงาน เรื่องของเงินที่ปังปังปังจนใครๆเห็นก็ต้องอิจฉาค่ะ สำหรับเรื่องงานไม่ค่อยน่าห่วงนักสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ เพราะธรรมดาเป็นคนที่ทำอะไรก็ทำจริงอยู่แล้ว ผลที่ได้ก็เลยมาจากความทุ่มเทล้วนๆ ส่วนเรื่องเงินก็ไม่น่าห่วงเช่นกัน แม้ที่ผ่านมาจะมีชะงักชะงักไปบ้าง แต่จากนี้ต้องเรียกว่าดวงหนุน ตรงไหนที่เคยชะงัก ก็จะเริ่มปรื๊ดขึ้นมาเลยทันทีค่ะ แนะนำเพิ่มเติมนะคะ ว่าควรทำบุญเกี่ยวกับอาหารการกิน ง่ายๆเลยค่ะ อย่างการใส่บาตร ถวายอาหาร หรือบริจาคเงินค่าอาหารก็สะดวกดี ผลบุญเหล่านี้จะทำให้มีเงินใช้ไม่ขาดมือกันเลยทีเดียวค่ะ มาถึงท่านที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมค่ะ ช่วงนี้สำหรับชาวราศีพิจิกก็ต้องบอกว่าดีถึงดีมากเลยทีเดียวนะคะ ติดอันดับราศีที่จะมีโชคดีมาโดยตลอด โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินและโชคลาภ ก็ต้องบอกว่าดีเกินหน้าเกินตาเพื่อน จนใครๆก็อิจฉามาสักพักแล้วค่ะ แต่หลังจากนี้จะถือว่าดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะ รายรับจะมากขึ้น มีช่องทางให้ทำมาหากินได้มากขึ้น เรียกว่ากำลังก้าวหน้าในหลายๆด้านเลยทีเดียวค่ะ สำหรับในเรื่องของเงินแล้ว ยิ่งไม่มีอะไรน่าห่วงเลยนะคะ ชาวราศีพิจิกยังคงมีโชคลาภยาวไปยันปีหน้าแน่นอน แต่ต้องขยันตั้งใจให้เหมือนตอนนี้ อย่าได้หลุดโฟกัสอย่างเด็ดขาด เพราะดวงมาก็จริง แต่ถ้านั่งนั่งนอนนอนรอดวงอย่างเดียว ให้ตายยังไงก็ไม่มีทางมีรายได้ค่ะ สองมือสองเท้า เราต้องช่วยผลักดันด้วยตัวเองนะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีธนูค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มกราคมนะคะ คนราศีธนูก็ไม่น้อยหน้าเขาค่ะ จัดอันดับคนดวงดีเมื่อไหร่ ราศีธนูจะต้องติดโผมาเป็นอันดับต้นๆเลยเสมอ จากดวงที่ดีอยู่แล้ว จากนี้ยาวไปยันปีหน้า ก็ต้องขอบอกเลยนะคะ ว่าดวงของท่านเปลี่ยนแล้วค่ะ เปลี่ยนจากรวย เป็นโคตรรวย ทำอะไรก็เห็นผลงอกงาม จับต้องได้จริง ไม่ใช่ทำแล้วหายเหมือนที่ผ่านมา เพราะดวงดาวเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นอีกนะคะ ธรรมชาติของชาวราศีธนูมักจะหาเงินเก่งอยู่แล้วค่ะ ทำให้ดวงการเงินค่อนข้างแข็งแรงเป็นทุนเดิม ถึงจะชักหน้าไม่ถึงหลังไปบ้าง แต่ก็ไม่ต้องเคยหน้ามืดหรือว่าทำอะไรไม่ถูก และเพราะว่าเป็นคนหาเงินเก่งนะคะ บวกกับดวงที่ดีขึ้นไปเท่าตัว ทำให้จากนี้ไป ชาวราศีธนู มีเกณฑ์ร่ำรวย จากสองมือของตัวเองค่อนข้างสูงเลยค่ะ โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจ จะมีกำไรที่คาดฝันเข้ามาสมทบ ทำให้เงินในกระเป๋าของท่านมีเพิ่มมากขึ้น เป็นหลายเท่าตัวเลยนะคะ ส่วนเรื่องโชคเรื่องลาภก็ยังคงมีนิดๆหน่อยๆ ให้หอมปากหอมคอค่ะ แต่เตือนไว้ก่อนนะคะ ว่าอย่าคิดรวยทางนี้ เพราะเกณฑ์รวยของชาวราศีธนูนั้น จะมาจากตัวเองล้วนๆ เรียกได้ว่าขยันมากก็ได้มาก บวกเพิ่มโบนัสเข้าไปอีกก้อนโต ขยันน้อยก็จะได้น้อย แต่ถ้าขี้เกียจรอดวงเพียงอย่างเดียว ก็เตรียมใจไว้ได้เลยนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยค่ะ เอาล่ะค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงสี่ราศีที่เป็นที่สุดแห่งความมั่งคั่ง รวยจัดหนักนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเลยนะคะ เมื่อเรารู้ว่าดวงของเราดีแล้ว ก็ให้ยิ่งต้องขยัน รีบทำเข้าไปให้เยอะๆ เพราะว่าดวงมาฟ้าเปิดแล้ว ทำอะไรก็จะสำเร็จได้โดยง่ายค่ะ ขอเพียงให้ท่านลงมือทำ อย่ามัวนอนเฉยๆรอโชครอดวง มันไม่มาจริงหรอกนะคะ ต้องทำค่ะ แล้วฟ้าข้างบนจะส่งเสริมให้ท่านยิ่งรวย ยิ่งเฮงจัดหนัก แบบดับเบิลทวีคูณไปเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ